เท่านั้นเน้นย้ำนะคะเฉพาะงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะคะ
มาดูชมบรรยากาศคูโบต้านะครับ
ฟรีดาวน์ดาว 0% นะคะ ดาว 0 บาท เบอร์ต้องเสียเงินดาวจ้า บาทเลยค่ะ เอาไปเลยนะคะเอารถไปเลยไม่ต้องเสียเงินดาวจ้าบาทค่ะ แล้วก็ได้รุ่นเครื่องใช้ไฟฟ้าน้ำค่ะ แจกทองอีกเอาคือต้องเอารถค่ะ คุ้มกว่านี้มีบอหนูว่าบอมีดอกนะคะมาเลยที่นี่นะคะกับทางคูโบต้านะคะ
ตัว M62 ตัวใหม่นะครับ
ไม่ต้องไปไกลนะคะไม่ต้องไปจังหวัดอื่นอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูของเรานี่แหละนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองด้วย แล้วก็อยู่ที่ศรีบุญเรืองนะคะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็แวะเวียนเข้าไปได้นะคะ ที่ร้านของเราหรือว่าที่โชว์รูมของเราได้เลย ไปทดลองขับ ไปลองขับเบื้องก่อนเนอะรถแทรกเตอร์แบบไม่ต้องใส่คลัตช์มันเป็นยังไง ต้องมาดูนะคะ ต้องมาดู เพราะว่าหลายคนบอกขับคลัตช์มาตลอดเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยหนุ่มๆยันอันเท่าอายุหลายแล้วไหมมาค่ะคามันอาจจะแข็งนะคะเนาะก็มีแบบออโต้นะคะ มีเป็นแบบออโต้แล้ววันนี้ก็ลองเข้ามาดูนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ตัวเองนะคะ มีรถคันเก่าอยากจะเปลี่ยน มีรถคันเก่าอยากจะเปลี่ยนปรึกษาทีมงานของเราได้เลยนะคะ
ก็ตัวใกล้ๆกันเลยนะครับ
เอารถคันเก่าไปทำยังไงได้บ้างนะคะอยากจะเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่
ยางหน้าเป็น
อยากจะ ยาวๆสบายๆวันนี้ฟรีดาวน์นะดาว 0%ค่ะ ลูกค้ามีแค่บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประชาชน1ใบพร้อมกับ ตัวเองนั่นแหละค่ะมา
ยางหน้า ขอบ
บัตรประชาชนพร้อมกับตัวเองนั่นแหละค่ะ
9.5 22 ยางหลัง
แต่ว่า ถ้าวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะได้ฟรีดาวน์ไปหาคนค้ำมา1คนเท่านั้นนะคะ
เป็น 30 ยางหลัง 28 16.9 28 นะครับ
จะทำงานอะไรก็ได้นะ เป็นเกษตรกรเหมือนกันก็ได้ นะคะทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ
เป็น 6 M62 ตัวใหม่นะ
รับราชการ ทำได้หมดเลยได้หมดเลยขอ1คน แต่ว่าไม่ใช่ญาตินะ คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน เท่านั้นเป็นพอนะคะจูงมือกันมานะคะจูงมือกันมาสามารถออกรถกับเราได้แล้วนะคะ
แล้วก็มีตัว
กับ รถแทรกเตอร์จากคูโบต้านะคะวันนี้มีฟรีดาวน์ไม่พอนะคะ
57 57 อะไรเดี๋ยวดูดิครับ
แจกทองด้วยแจกทองไม่พออีก
9.5 24
แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่พออีก พัดลมไปอีก โอ้
28 เท่ากันเนาะ
อะไรจะปานนั้นนะคะ
57 แรง
อะไรจะปานนั้นมาหลังจากนี้ไม่ได้พัดลมอะไรไม่ได้แล้วนะจ๊ะนะได้แอร์นะคะ
แต่โครงหลังคาจะไม่เหมือนกันเนาะ
ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
โครงหลังคาไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง
พัดลมไม่ได้แล้วนะคะ มาหลังจากงานนี้ไม่ได้พัดลมนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่
โครงหลังคาตั วนี้จะเป็นโครงหลังคานิรภัยเนาะ
ได้ยินแล้วอยากจะได้รถที่แบบว่า
แต่ตัวนี้จะเป็น
สามารถ
โครงหลังคาเหล็กที่
บรรจุนะคะ
ดูกว้างกว่าเนาะ
ได้หลากหลายตันนะคะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ มีราคามีไซส์เล็กนะคะ ราคาเริ่มต้น 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
มี 200,000 กว่าบาทคือขึ้นแนวนู้นเนาะ
ไซส์เล็กราคาเริ่มต้น 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะหรืออยากจะได้ไซส์ใหญ่บึ้มบั่มนะคะก็มาดูกันได้ accessory นะอุปกรณ์นะการต่อ
ครับ แล้วก็เป็นตัว M80 M88
การเขาเรียกว่า อ c เซสซอรี่ของรถเนี่ยเยอะมากนะเยอะมากดูจากล้อก็รู้นะคะว่าโอ้โหคุ้มค่ามากๆเลย โดยเฉพาะรุ่นของ M Series เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่ไม่ต้องใส่คลัตช์นะคะก็คือใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังไปได้เลย
ยางหน้าจะเป็น 24 นะฮะ ยางหลังจะเป็น 30 นะฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นแบบ automatic auto นะคะเป็นแบบ auto เป็นแบบไฮดรอลิกขับไปได้แบบง่ายๆ สบายๆ ใครที่กำลังจะสอนลูกสอนหลานในการขับรถแทรกเตอร์นะคะ ก็สามารถสอนได้ง่ายมากเลย ไม่ต้องใส่เกียร์คลัตช์แล้วนะคะ ลองเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานนะจ๊ะ
มีกระบอกไฮดรอลิก
วันนี้ให้
มีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ
ลูกค้านะคะ ชาวเกษตรกรทุกๆท่าน พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายค่ะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะแลนมาที่บูธเฮาเลยเลยค่ะ กับบูธของคูโบต้า และก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้ใครที่ลงชื่อลงทะเบียน มีสิทธิ์นะคะที่จะได้ของรางวัลนะคะ ซึ่งของรางวัลในวันนี้เนี่ยโอ้โห
เนาะ
ทั้งปลอกคงปลอกแขนนา
ก็พวงมาลัยขยับได้นะครับ
ฬิกา โอ้โหนาฬิกาไม่มีนะคะล้อเล่นนะ มีปลอกแขนมีเสื้อสวยๆมอบให้ด้วย
ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มี
ใครอยากจะได้อะไรนะคะ
กันด้วยเนาะ
request บอกทีมงานเราได้เลยนะคะบอกว่าเอาขอปลอกแขนแน่ในบอ
PTO นะ
กับมาสแกนบาร์โค้ดให้แน่จักน้อยเนาะค่ะเนาะยางมาที่บูธของคูโบต้าได้เลยค่ะยางมาเลยค่ะยางมาเลย ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
เป็น 12 เกียร์เดินหน้า
วันนี้มาลงทะเบียนผ่าน QR code สแกนบาร์โค้ดจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ถอยหลังตรงนี้เนาะ
หรือจะเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เรียนเชิญได้เลยนะ รีบมานะจ๊ะ
สุดยอดครับ
พายย่างมาม่ารีบมานะคะเด้ออยากได้รถคันใหม่รถสวยกว่าเดิม แกงกว่าเดิม ทนกว่าเดิมนะคะ ก็มาได้เลยแล้วก็บ้านไหนนะคะ บ้านไหนที่ใช้รถเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดู เพิ่มเติมครับ
นานมากแล้วเกิน 10 ปีแล้ว มาเปลี่ยนเถอะค่ะมาสิเด็กประหยัดน้ำมันนะคะเด้อมาเปลี่ยนแล้วก็อารมณ์อะไรตอนนี้เขารองรับอะไรแบบโอ้ยเยอะมาก และรถนะคะซื้อที่นี่นะ
เสียงดังนะ
ซื้อที่ของคูโบต้านะคะ ของเกษตรยนต์เนี่ยเขาประกันให้ด้วย 2 ปีนะคะคูโบต้าจากเกษตรยนต์ประกันให้อีก 2 ปีนะคะ ฟรีดาวน์ไม่พอ แถมทองไม่พอ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่พอประกันอีก 2 ปีป๊าดโถ
8เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลัง
คักปะนั่นเด้นี่คักอีหลีเด้อค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้นะคะ
เตี้ยๆเนาะ
มาจองแล้วเนี่ย ลูกค้ารับรถไปเลย ขับฟรีไปโลด 12 เดือนนะคะ 1 ปีขับฟรีไปโลด ไปเก็บเกี่ยวนะคะ ผลการเกษตรเราก่อนไปขายให้ได้เงินได้ทองก่อนจะมาผ่อนนะคะลองมาเบิงเด้อใครอยากจะได้รุ่นไหนนะคะ ราคาเริ่มต้น 200,000 กว่าบาทก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลกับทีมงานได้เลยวันนี้ทีมงานนะคะขนกันมา เยอะมากนะคะ10 กว่าชีวิต
เว
10 กว่ารายนะคะ มาที่นี่และใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานได้เลยนะคะสำหรับรุ่นของ
น่าสนใจอยู่นะพี่น้อง ต้องลองดู
M Series นะคะ
M เนาะ
มีทั้ง M9808 นะคะ ให้ขนาดที่ 98 แรงม้า
M49
หรือว่าจะเป็น M8808 ขนาดก็จะอัพเพิ่มขึ้นนะคะก็คือจะอยู่ที่ขนาด 88 แรงม้า อัพลงไหน <laughs> มี M8808 ให้กำลังที่ 88 แรงม้านะคะ
95 24
แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็นรุ่นใหญ่เลยแหละ คือ M9808 กำลังจะอยู่ที่ 98 แรงม้านะคะ
M ลอง 28
ก็คุ้มพลังมาก คุ้มกำลังสุดๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่า
มาดูครับมาเยี่ยมชม
ฉุดลากได้แบบเต็มกำลังน้ำหนักเนี่ยนะคะ รับได้มากกว่า 3 ตันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะได้รถที่สามารถเก็บเกี่ยวนะคะ ได้มากกว่า 3 ตันก็ต้องรีบเดินมาที่คูโบต้าเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า
เดี๋ยวไงเดี๋ยวด
คูโบต้านะคะก็อยู่คู่กับคนไทยมา
ูกันต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับ
นานคักอีหลีค่ะนานเติบค่ะตั้งแต่ดิฉันยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเลย
รถคูโบต้า แบรนด์ยอดนิยม